ซัมซุงสวัสดีค่ะ ลูกค้าดูรุ่นไหนมาพิเศษหรือเปล่าคะ หรือว่าดูใช้งานประมาณไหนคะ แต่ถ้าดูสำหรับทำคอนเทนต์ตัดต่อวิดีโอนะคะ หรือเน้นการถ่ายวิดีโอเลย วันนี้ขอแนะนำนะคะ เอ ห้าสอง เอ ห้าสอง ห้า จี นะคะ สองรุ่นนี้นะคะ ให้กล้องพิกเซลที่สูงมากๆเลยนะคะ ถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลในเลนส์หลักนะคะ กล้องหลังนะคะ ตัวนี้จะมี สี่ เลนส์เลยค่ะ เลนส์หลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส กันสั่นในตัวนะคะ แล้วก็จะมีเลนส์ Ultra Wide นะคะ อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล และมีเลนส์ Live Focus อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล และมีเลนส์ macro นะคะ สำหรับถ่ายระยะใกล้เลยค่ะ ถึง ห้า ล้านพิกเซลนะคะ และให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ค่ะ หน้าจอตัวนี้นะคะ กว้างอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว หน้าจอตัวนี้คมชัดมากๆเลยนะคะ เป็นจอแบบ Super AMOLED นะคะ อย่างลูกค้ายืนอยู่กลางแจ้งกลางแดดนะคะ เราจะเห็นหน้าจอของเรานะคะ ชัดแล้วก็ใสมากๆเลย เพราะจอตัวนี้นะคะ สู้แสงได้ดีค่ะ และตอนนี้นะคะให้แบตถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะคะ รองรับถึง Super Fast Charge ค่ะ ให้แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกค่ะ และที่สำคัญเลยตัวนี้นะคะ ซี พี ยู เร็วแรงเลยค่ะ สำหรับสายเล่นเกมด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะคะ และที่สำคัญเลยตัวนี้รองรับ ห้าจี ค่ะลูกค้า อ่า เอ ห้าสอง นะคะ จะมีทั้งรุ่น สี่จี และรุ่น ห้าจี นะคะ อย่างรุ่น สี่จี นะคะ ตัวนี้ให้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะคะ แล้วก็รองรับ สี่จี นะคะ ราคานะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอัปเกรดมาเป็นตัว ห้าจี นะคะ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะคะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ค่ะ และอีกรุ่นนึงนะคะ ที่อยากแนะนำเลยนะคะ ก็จะเป็น เอ เจ็ดสอง ค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับสายเกมเมอร์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะประมวลผลเร็วแรงนะคะ ด้วย ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะคะ พร้อม เอ ไอ Game Booster ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวกล้องก็ให้มาเหมือน เอ ห้าสอง เลยนะคะ กล้องหลังจะมีสี่เลนส์เช่นกันนะคะ เลนส์หลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล และเลนส์ macro อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล และเลนส์ tele นะคะ อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ และตัวนี้นะคะหน้าจอใหญ่มากๆเลยค่ะ สำหรับสายเล่นเกมเลยนะคะ หน้าจอตัวนี้ให้ใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ และหน้าจอนะคะจะเป็นแบบ Super AMOLED ค่ะ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ค่ะ Refresh Rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยค่ะ เล่นเกมแบบลื่นๆเลยนะคะ สำหรับสายเกมนะคะ ให้แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกค่ะ ตัวนี้นะคะ ดีไซน์สวยมากๆเลยค่ะ และกันน้ำกันฝุ่นเช่นกันนะคะ ราคานะคะของ เอ เจ็ดสอง นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ และรุ่นใหม่อีกรุ่นนึงนะคะ แนะนำเลยก็จะเป็น เอ สามสอง ค่ะ เอ สามสอง ตัวนี้นะคะ ให้หน้าจอนะคะ คมชัดมากๆเลยเป็นจอ AMOLED ค่ะ Refresh Rate ตัวนี้ลื่นมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ หน้าจอคุณภาพ Super AMOLED นะคะ ตัวนี้หน้าจอจะใสมากๆเลย และยังให้กล้องเลนส์หลักนะคะ มาถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมี สี่ เลนส์เช่นกันนะคะ ก็จะมีเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้าน เลนส์วาย แปด ล้าน เลนส์ไลฟ์โฟกัส ห้า ล้าน และเลนส์มาโครอีก ห้า ล้านนะคะ หน้าจอตัวนี้ให้อยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วนะคะ หน้าจอเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ค่ะ ให้แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกค่ะ ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู ที่เป็น Helio จี แปดสิบ นะคะ จะประหยัดพลังงานมากๆเลยค่ะ และแบตอึดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ และลูกค้านะคะยังได้ชาร์จเร็วด้วยค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ ซีรีส์ A ทั้ง สาม รุ่นนะคะ และยังมีอีกรุ่นนึงนะคะ ที่เป็นรุ่น ห้าจี และราคาประมาณหมื่นนิดๆนะคะ ก็จะมี เอ สี่สอง ค่ะ เอ สี่สอง ตัวนี้นะคะ รองรับ ห้าจี เลยนะคะ ซี พี ยู ตัวนี้เร็วแรงเช่นกันนะคะ จะเป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะคะ ประมวลผลเร็วเลย สำหรับเกมเมอร์หรือสายทำคอนเทนต์ก็ได้นะคะ ให้แบตอึดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ ดีไซน์สวยค่ะ ค่ะ ถ้าในซีรีส์ A ขอแนะนำสามตัวนี้นะคะ สำหรับสายดูคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์นะคะ และมีโหมดถ่ายภาพอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ถ้าอย่างลูกค้าชอบถ่ายแบบ Single Take นะคะ ถ่ายช็อตเดียวนะคะ ได้ทั้งภาพและวิดีโอนะคะ และจะมี My Filter นะคะ เราสามารถสร้างฟิลเตอร์เป็นของเราเองได้นะคะ และโหมดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปโหมดสนุกเนาะ จะมีโหมด fun นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถแบบเป็น random นะคะ ได้เลยนะคะ ทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้จะประสานกับ เอ่อ Snapchat นะคะ หรือโหมดวิดีโอนะคะ อ่า จะมีระบบกันสั่นด้วย ตัวนี้นะคะ ในการถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าวิดีโอเรา นี่ค่ะสำหรับโหมดวิดีโอนะคะ สามารถเปิดตัวนี้ได้ Super Steady นะคะ ตัวนี้เป็นระบบกันสั่นนะคะของวิดีโอนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจราคาประมาณหมื่นต้นๆนะคะ หรือประมาณ แปดพัน นะคะ ก็ขอแนะนำค่ะ ทั้งสามรุ่นนี้เลยนะคะ